ร้านโรตีนะคะ ใส่ชีสเพิ่ม
ร้านยังเปิดอยู่นะ แวะทานข้าวด้านในกันได้นะคะ ใส่กล่องกลับบ้านก็ได้นะ เด็กๆ ใส่กล่องกลับบ้านได้
This one. ได้แล้วครับ ฉันบอกว่าฉันจะกิน แต่มีคนกินก่อน
เอาเร็วๆ เร็วๆ เหนียว
ให้ฉันเหรอ
เป็นไง
อร่อย
โรตีป้าดุย
<laughs> อันนี้โรตีป้าดุย
อ๋อ
ลุงดุย อร่อยมาก อร่อยเนาะ แต่หวานนิดนึง สู้ๆ นะคะ
อร่อยเหรอ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่
ไม่ต้องกินเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่ร้อน
ลวกปากแน่
มันนัวมาก
กินก่อนนะ
ชีสอ่ะ เค็ม
อ๋อ ชีส
ดี แต่ชีสเค็มไปหน่อยนะ เป็นไง
ถึงแบบค่ะ
อร่อยค่ะทุกคน เคี้ยวไม่ทันเลย ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เพิ่งกินอาหารคาวจุกๆ มา
ทำไมแบบนี้ มันหลุด
วัยรุ่น วัยรุ่น
ชีสมันหลุดเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยชีสไว้เถอะ อันนี้ใส่ไข่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
อันนี้ชีสนะ
เออ ร้อนๆ เลย มันปาก เอ้า ร้อน
กวางกินขนมเบื้องจ้ะ
มินิ
มินิคูเปอร์
เนี่ยตามถนนเมืองเพชร
ง่วง มันกินไข่นกกระทาแล้ว เป็นไงไข่นกกระทา ปั้นลูกเล็ก
รสชาติแบบนี้ ไม่ที่นี่ที่เดียว
หืม
ชิมดู
ชิมแล้ว
ดีมาก
ไปซื้ออีกมา
ต้องดูอ่ะ
ไข่น้อย
นิดฟิว
น่าจะได้ตอนทอดร้อนๆเนาะอ้วน
ใช่เอาทอดร้อนอร่อยมาก
ตอนไหน
ทอดร้อน
เคยกินเหรอ
ไปกินไหน ไม่รู้
อืมเคี้ยวแล้วอะ ขนมเบื้อง20 บาท คือแบบไส้แบบไอ้นี่มากอะ
อืมใช่แบบ
ไส้เอ้า
นับเส้นหรือเปล่า ใส่ฝอยทองกี่เส้น
อันนี้บอกว่า ให้ครีมน้อยไม่ได้นะคะเพราะว่าแพงน้อย
ฮะแพงน้อยใช่ไหม
แป้งน้อย
อืม
ชอบ ขนมเบื้องดีกว่า เพราะว่านั้นมันไม่ร้อน
อืม
อืม
ไม่อร่อย
วิถีคนอ้วนจ้ะ